Copy คนอื่นยังไงให้ได้กำไรอย่างปัง ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันค่ะ
LiteFinance.
สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรและ LiteFinance Broker Thailand ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าทุกวันนี้เราสามารถคัดลอกการเทรดจากนักลงทุนมืออาชีพที่มีผลงานยอดเยี่ยม ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเป็นระบบ Copy Trade ค่ะ และนักลงทุนมืออาชีพเนี่ยเราก็จะเรียกกันว่า Master นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะคัดลอกการเทรดกับทาง Master นะคะ เราควรจะมีการพิจารณาในเรื่องของประวัติการเทรดสถิติการเทรดของเขาก่อน ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความรู้ในด้านการเทรดนะคะ เราก็สามารถที่จะคัดลอกการเทรดกับ master อย่างมืออาชีพได้ค่ะ ซึ่ง LiteFinance มีบริการทางด้าน Copy Trade มี master ให้ทุกท่านได้เลือกหลากหลายจากทั่วมุมโลกเลย ใช้งานง่ายมีระบบเสถียรสูงมาก และยิ่งกว่านั้นนะคะ ฝากถอนผ่านทางระบบ Local Bank Transfer มีความปลอดภัยสูง และไม่มีค่าธรรมเนียมอีกด้วยค่ะ เราสามารถทำกำไรได้เสมือนตัวเองเป็น master และยิ่งกว่านั้นสามารถดูคำสั่งซื้อขายผ่านทาง MT4 ได้อย่างเรียลไทม์เลยค่ะ ง่ายๆเพียงแค่ 3 คลิกเท่านั้น ข้อที่ 1 เปิดบัญชีกับ LiteFinance ยืนยันตัวตนและฝากเงินให้เรียบร้อย แพรแนะนำนะคะ ฝากเงินผ่านทาง Local Bank Transfer เลยค่ะ ข้อที่ 2 ค้นหา master ที่คุณต้องการค่ะ ข้อที่ 3 ตั้งค่า Copy Order และตั้งค่าเงินทุนตามที่ master แนะนำเพียงเท่านี้คุณก็สามารถทำกำไรไปพร้อมกับ master ได้แล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่นี่เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย